มาเป็นทุนในการสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ ให้สำเร็จลุล่วงต่อไป ซึ่งคณะกรรมการก็ได้ดำเนินการมาหลายปีแล้วนะครับ ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ ไม่สะดวกสบายกันนัก แต่ด้วยจิตศรัทธา ของพี่น้องประชาชนก็ทำให้เกิด ความคืบหน้าในการจัดสร้างมาตามลำดับ นะครับ อย่างเมื่อกี้นี้ผมได้ไป เยี่ยมชม แล้วก็ให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชน ก็ดีใจนะครับที่แม้กระทั่ง ปูนคอนกรีตเหล็ก ก็ได้รับการบริจาค แม้กระทั่งการผูกเหล็ก พี่น้องประชาชนก็ตัดเหล็ก ผูกเหล็ก ทำกันเองนะ ปกติเหล็กนี่ก็แข็งแรงอยู่แล้ว แต่ถ้าผูกด้วยใจ แบบพี่น้องประชาชนในวันนี้ก็ยิ่งแข็งแรงเข้าไปใหญ่สำหรับหลวงพ่อคูณองค์นี้ที่จะอยู่กับพวกเราไป ตลอดกาลนานนะครับ ฉะนั้นผม ต้องขอขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีความผูกพันที่พี่น้องประชาชนมีต่อหลวงพ่อคูณ แล้วก็ได้ ร่วมกันนะครับ แสดงออกถึงความรู้สึกที่รำลึกถึงท่านเสมอ โดยการจัดสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ให้สำเร็จลุล่วงต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คณะกรรมการจัดสร้างที่ได้ทำงานกันอย่าง ไม่เห็นแก่เหน็ดไม่เห็นแก่เหนื่อย เพื่อที่จะสร้าง หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ให้สำเร็จลุล่วงต่อไป แล้วก็ในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ ที่จะมีการแถลงข่าว การจัดสร้างหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นสร้างบารมี พอพูดถึงหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีเนี่ย หลวงพ่อก็สร้างตั้งแต่ปี 2519 แล้วก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่พี่น้องประชาชนอยากได้ไว้บูชากันเพื่อความเป็นสิริมงคล หากันมากเลยนะครับ ก็อายุก็เกือบ 50 ปีแล้ว คณะกรรมการวัดก็เลยได้นำมาจัดสร้างในครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นทุนในการดำเนินการต่อไป ซึ่งต่อไปเดี๋ยวเราก็จะได้มีการแถลงข่าว ในรายละเอียดของการจัดสร้างนะครับ ว่าจะจัดสร้างอย่างไร แล้วก็จะเปิดให้จองกันอย่างไร จะมีพิธีพุทธาภิเษกเมื่อไหร่นะครับ ฉะนั้นในโอกาสนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมงานบุญงานกุศลอันเป็นมงคลกับทุกท่านในโอกาส
กราบเรียนเชิญค่ะ เชิญช่างภาพค่ะ
ครับผมก็ต้องถือโอกาสนี้นะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในการแถลงข่าว ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนและก็พุทธศาสนิกชน ร่วมกันนะครับ สร้างบุญสร้างกุศล สร้างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธองค์ใหญ่ที่วัดบ้านไร่นะครับ เพื่อจะได้เป็นสิ่งที่รำลึกความผูกพัน ความกตัญญูที่พวกเรามีต่อหลวงพ่อนะครับ ถ้ามีการสร้างเสร็จเนี่ย วัดบ้านไร่แห่งนี้ก็จะมีความสมบูรณ์นะครับ มีทั้งพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อ มีวิหารกลางน้ำนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ ก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ที่สามารถที่จะเรียนรู้นะครับ หลักธรรมคำสั่งสอนต่างๆของหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมและก็คณะกรรมการก็อยากที่จะเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนได้ร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณามาร่วมงานนะครับ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน และก็กราบขอบพระคุณนะครับ ท่านเจ้าคณะภาคนะครับ ที่ได้กรุณาเมตตาต่อพวกเราเสมอมานะครับ ทุกงานท่านก็จะมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ให้ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ